โอเคนะครับ ตอนนี้กำลังเจอโปรอย่างหนักเลย ดูมาสิ หัวดิ ปาดสม อ่ะ เกิดนี่อีก เอาไงครับ โปรช่างเหอะ อีชิบ ไม่ใช่โปรแล้วค่ะ หัวแน่นอนเลยครับ ไหน อยู่ไหน แน่จริงก็มาดิ report ซ้ำเลยไหมนี่ report ซ้ำ ไม่ report ซ้ำ report รอบเดียวพอละ ไหน อ๋อ โอเค ไหน ออกมาเล่นนี่แล้วเหรอ มันนั่นไง นั่นไง นั่นไง มันว้ามาเลย มันว้ามาเลย <laughs> ตายไปก่อน มันจะออกไหม ดูกันนะ มันจะออกไหม อีกเซิร์ฟสองคนแล้วมันก็มาใช้โปรในนี้ บอกมัน หาคิดสังเกตเลยเนาะ <laughs> หาคิดสังเกตแบบไหนด้วย ตีบ้าต่อละ ทำไม มันยังไม่ทันโดนระเบิดซะเลยมันก็ตายแล้ว ดูค่าหัวมันดิ ผมจะถ่ายจนกว่ามันจะออกไปหรือผมยอมแพ้ เอาแน่จริงก็มาตีด้วยกันดิ เอ้ย มันมาแล้ว มันหายไป โอ้ย หยุดปุ๊บแล้วหุบปากไป เฮ้ยอะ เพื่อนกลางอากาศซะด้วยโคตรเทพ แม่งบทโคตรเทพเลยเทพ วันนี้ผมจะมาตบโบกัน นั่นอย่างมันมาแล้ว มาโดนสกิลหมูไปมันก็ตาย นี่ ยำแอปเปิล เออ ตาย สมน้ำหน้า เสียดายที่มันเวลน้อยเกินไป มันตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่ามันอยากชนะผมมากเลย ทั้งที่ผมก็แค่กากๆแต่มันก็ไม่เคยฆ่าผมได้เลยยกเว้นผมจะเผลอมัน ได้ บอล เกนกิ เจ้าจริงระยะมันก็กว้างนะผลมืดเนี่ย <coughs> เปิดพวกคอมเพสก่อน เอฟเฟกต์อย่างสวยเลย แต่ขี้เกียจทำได้ขี้เกียจทำ V2 อ่ะแล้วก็ยังไม่ไปโลก2เลย นี่ขนาดมาว่ามียังโดนแล้วเนี่ย โอพีอยู่นะ มีแต่ของแย่ๆของห่วย ผลยางห่วย แต่ไม่ค่อยห่วยผลพาเลีย ไม่ค่อยดีผลทรายห่วย ดาบ โอ๊ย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 เจ็บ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  ได้มันออกไปข้างนอกแล้วมันออกไปข้างนอกแล้ว ผมจะสู้มันกลางทะเลนี่แหละ มาดิ อยากเจอก็มาดิโอ้ ไม่อยากเจอข้างนอกมาเจอข้างในก็ได้ นี่ไง ชัดเจนมันอยู่ข้างในนี้ มันไม่น่าบักหรอก ว้าย มันไม่ใช่แหลกแล้วผมก็ใช้เน็ต 5G นั่นนี่ คอมก็แรงอ่ะ ไม่แรงสิก็ใช้ได้อยู่ ก็10นะตระกูล10 Core i5 นะก็ไม่ได้แหลก ไม่ใช่แหลกแน่ แล้วมันก็ตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วย skill เดิมเพราะไม่มีเลยรู้ว่าเช็ดเลย โคตรกาก แล้วผมขอบอกเลยว่าผมตบเกลียนจะสนุก ผมตบแล้วสนุกสนานมาเลยครับ งั้นผมจะตบไอ้นี่เข้าสุดท้ายก่อนลา บายบายแล้วครับ